ลิเดียประกาศข่าวดีกำลังจะมีสมาชิกเพิ่ม ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลิเดียสราญรัตน์คุณแม่ของลูกๆน้องดีแลนน้องเดมี่และก็น้องดีออน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ลูกสามแล้วลิเดียก็ยังคงสวยใสไร้ที่ติเหมือนเดิมเลย ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีไม่มีโทรม แถมล่าสุดบ้านนี้เขากำลังจะมีสมาชิกเพิ่มอีกแล้วค่ะ เพราะว่าน้องสาวแท้ๆของลิเดียอย่างดักกี้สรันพรกับสามีดอมโดมินิกกำลังจะมีลูกด้วยกัน โดยดักกี้กับดอมนั้นเข้าพิธีวิวาห์เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งที่ผ่านมาคนในบ้านก็รอรุ้นกันมาเรื่อยๆ ว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีทั้งเรื่องลูก และวันนั้นก็มาถึงค่ะ โดยดักกี้โพสต์ภาพประกาศข่าวดีพร้อมกับระบุข้อความ ส่วนลิเดียก็ได้โพสต์ยินดีกับน้องสาวด้วย จะได้เป็นป้าแล้ว เย่เย่เย่ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพฮาๆเมื่อดอมนั้นโพสท่าเหมือนตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่ โอ้ยยอมใจบ้านนี้จริงๆค่ะ หาได้ตลอดเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ว่าแต่เบบีในท้องจะเป็นหญิงหรือชาย หรือว่าฝาแฝดนั้นก็คงต้องรอรุ้นกันต่อไป